อะไรนั่นน้องดา
วัยเด็กถ้าวันเด็กนะ วันเด็กก็แสดงวันเด็กไงชอบแสดงวันเด็กวัยเด็กแสดงวันเด็ก คุณผมก็ชวนพูดหน่อยสิ เมารถจ้าเมารถเดี๋ยวลองดูจุดจะมากก่อนนะ
ขี้ดื้อบ่
เดี๋ยวเอาน้องนาง
จะเห็นน้องไหมอ่ะ
ไม่เห็นอีกแล้ว หมอแล้วจ้าน้องนางบอกยิ้มให้กำลังใจนะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
เริ่มมีแรงเราแล้ว
ปอไหนแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
ของหนูเด้งออกเฉยเลย
ถ้าเทงจ้าฟางไปเปล่าถ้าเทงจ้าฟางไปเปล่า
กด
ทำไมต้องเอาปากมาเต็มจอขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวอ้าก็ละเมออีกเนี่ย
เต็มห รอ
เต็มจอ เลย
ชื่อของผู้ชายแหมเยอะมาก
อันนั้น
ตาหอ
มันเป็นสรรพนามที่แบบว่ามันเรียกง่ายไงนะคะแค่นี้ก็จบแล้วเด็กเล็กๆเนี่ยแค่ทอนเงินได้เนี่ยค่ะไปซื้อขนมแล้วหนูถือเงินไป100หนูไปซื้อเงิน
มีหอน้อย
กินเหล้า คนวิ่งเพิ่นวิ่งกลิ่นเพิ่นวิ่งกลิ่นนั้น
ส้มตำทอดปลามาเขามาตามคลิปคุณน่ะ
ก็หลั่งไหลมากับคลิป
เดี๋ยวก็ถึงไม่เกินสิ้นเดือนหรอกมั้งพวกเอาโรตีไหมคะไปเอามากองไว้พนนทึกๆเลยกินแล้วก็ง่วงนอนแล้วเต้นเมื่อย กินไม่หมดก็เด็กกินเหมือนเดิมว่าตัวเองเป็น
กรดในกระเพาะเป็นกรดไหลย้อนอยู่แล้วใช่ไหมเป็นกรดไหลย้อนอยู่แล้วแล้วกรดมันเกินกรดมันเยอะเกินแล้ว อย่า มันไม่
สองนะคะข้อ4ข้อ2จ้าจ้าจ้านะคะทุกคนอย่าลืมไปจับไม้จับมือพี่นะ เดี๋ยวน้องๆไปก่อนนะคะ พี่พันหน้าแล้วนะทุกคนไปจับมือได้ใช่ไหมหนูเรียนหนูไม่รู้เรื่องเลยนะเรื่องนี้บอกไอ้เราก็บอกว่ามันไม่ได้ยากนะมันง่ายอยู่แต่จะให้ ก็พอไปดูข้อสอบภาษาอังกฤษ
เกิดเพราะหมา ชื่อหมาเกิดเหรอ
ไม่มีอะไรตั้งเห็นเป็ดเห็นไก่ก็ตั้ง
เกิดเพราะหมา ชื่อหมาเกิดเหรอ
ไม่มีอะไรตั้งเห็นเป็ดเห็นไก่ก็ตั้ง
ข้าวพากันเม้นให้คุณลุงอ่านหน่อยคุณลุงไม่มีอะไรจะพูดนะคะ คุยอะไรกันฟังก็รู้ทำจะพูดอะไรดีทักคุณพล เอาปลาอะไรทำลาบปลาตองน่ะ
ก็ปลาตองไง
นะ
ปลาตองกา
เยอะสวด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 แล้วก็สวดสวดสวด ตำซั่วตำซั่วอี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 ครูฝนบอกอีอีดีแล้วไม่ต้องชอบหรอกจะได้ไม่ต้องแย่งกันเผื่อไปเจอกันนะคุณลุงก็จะกินสตอกับดารณีสองคนกับโอ้ยพูดตาม
180,000 ป้าดคลิปโอปอนี่คือ แตะ140,000 456คลิปแล้วจ
มาชาเขากลัวฟ้าติดคอไปแบบนั้นเด็กอยากไปแมนจ้าแมนมาดามน้องนางมาดามน้องนางแม่จันเรียกมาดามน้อง
ว่าคุณครูไม่ไลฟ์เลยว่าต้องยุ่งแน่ๆเลย
ยุ่งมาก ดูเพื่อนได้ก็ดีแล้วดูเพื่อนไลฟ์ค่ะเมื่อวาน
เราก็ทำไปเนาะสนุกสนานเนาะ
เราก็ทำไปได้นะคะแอดมินก็
เห็นเพื่อนเพื่อนอยู่จ้า
แล้วเห็นตัวเองไหม ลาบปลาตองเป็นยังไงลาบปลาตองอ่ะ ลาบปลาตอง
ลาบปลาตองเห็นไหมครูลุง
อุ๊ย
ลา
ครูสาวลุงยังเคยทานเลยอร่อยลาบแหลว
ลาลา
ยาวไปยาวไปคุณรถไฟบ้านคอย
เต้นเอาแรงก่อนเต้นเอาแรงก่อนเต้นเอาแรงก่อน
โอ้
ใต้มากเลยนะไม่เป็นภาคที่ยังไม่ได้ไปนะคะเหนือก็ไปแล้วภาคใต้นี่แหละอยากไปภาคใต้มากอยากไปเที่ยวทะเลค่ะมาเลยค่ะกินคนเดียวค่ะทั้งบ้านมีคนกินคนเดียวนั่นเขาไปกินกันพี่ก็มากินแบบกินกับ อันนี้แหมกินกับลาบปลากระป๋องอะไรอย่างนี้ก็เข้ากันนะกินกับ ทำงานไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย นะใส่นมแบบว่า
ใส่นมเยอะๆ
แต่ว่า
ใส่นมเยอะ
เขาทำแบบ ใส่
ขึ้นไป
ๆหนึ่ง
เมื่อก่อนเราลง 15 วิ 30วิก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ประมาณ 90 วินาทีเนาะ นาทีครึ่ง
อืมต้อง 90 วิอ่ะ 90วิขึ้นไปประมาณนั้น
นาทีครึ่ง 2 นาที
เพิ่งขึ้นมาไม่ใช่เหรอโอ้ย
โอ้ย
คุณลุงเพิ่งขึ้นมา
ใช่ อ่ะฮะ
หนูหายใจหนูก็อ้วนแล้วคุณครู คุณครูนะกินตั้งเยอะตั้งแยะก็ไม่อ้วนหนูบอกหนูหายใจหนูก็อ้วนแล้ว มา
ปอไหนหกหรือยัง สวัสดีจ้าน้องนางมาแล้วสวัสดีค่ะน้องนางรับต้อนรับน้องนางก่อนนะทุกคน ไม่ได้ขายค่ะโอ้พักก่อนพักก่อนเนาะ พี่สิทธิ์เธอว่าผมว่าจะบ่นว่าเหนื่อยพี่สิทธิ์เธอเหนื่อยอะไรพี่สิทธิ์เธอเหนื่อยอีหยังเธอเหนื่อยอีหยังเธอเหนื่อยอีหยังเธอไม่แน่เห็นอยู่นะคะเราก็ต้องเอาเงินมาลงตรงนี้ ให้ลงสู่เด็กนะคะถ้าไม่จัดอ่ะหลวงเอาเงินคืนนะทุกคนรู้ไหมถ้าไม่จัดโรงเรียนหลวงเอาเงินคืนโรงเรียนนะคะ
แต่ว่า ก็ต้องทำงานนะคะ งานไหนๆก็ทิ้งไม่ได้นะคะทุกคน เหนื่อยก็ต้อง
ครึ่งนะ สามทุ่มครึ่งนะดารณี
เขาก็ลบคลิปเยอะเลยเขาก็ลบคลิปเยอะเลยแล้วเขาก็ไลฟ์สดทุกวันแต่มันก็ลด
จริงเหรอ ใช่ไหม เขา
3 เดือน4 เดือน
มีแต่ไลฟ์สดก็เยอะละมั้ง
คน ดูเยอะบ้านเก่าหนูโอ้คนดู20
ใช่ไหมใช่ไหม
30
ทำไมมันยังลดอยู่ล่ะ
แต่ว่ามัน
ทำตาแป๋วเลย
เขาทำอะไรถ้าทำอย่างเงี้ยคุณบอกว่าทำหน้าอย่างเงี้ยแบบ
กินน้องสิ
ทำหน้า อยากกินนะ เราจะต้องนอนเร็วนะคะทุกคนตั้งแต่เป็น creator มานี่ไม่เคยนอนเร็วเลยอะไรนะใต้ตรงใต้ตาก็แบบว่า แบบ
มันเป็นถุงนะพี่
ขึ้นมา หลายคนสนุกพี่คนขึ้นมา
เอาของพวงมาลัยเอาของพวงมาลัยเขาขึ้นมาไหมเขาจะขึ้นไหม
คะได้เก่งคิดวิเคราะห์แยกแยะรู้เหตุรู้ผลนะคะ คณิตศาสตร์จะช่วยให้เด็กๆรู้เหตุรู้ผลนะคะเด็กสามารถนี่ก็คือได้โควต้ามานะคะได้โควต้ามา แต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีตามมหาลัยต่างๆนะคะเขาจะมีไปตามโรงเรียนเนาะ คือ มันมีผลนะเวลาเราอย่างเงี้ยแป๊บนะคะออกเข้าใหม่ค่ะโอเคโอเคน้องนาวโอเคที่สะดวกสาวลุงขอบคุณครับ
ไม่มีแต่ก่อนนะมี
เนาะ
เดี๋ยววันนั้นน่ะ
ไปไหนอะ
เพิ่นว่าเป็นอีหยัง
แบบว่า ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบดูลักษณะการแซวการปากหวานก็รู้แล้วว่าแข็งแรงดีนะคะ
เพิ่นว่าเป็นอีหยัง
สรุป ไปเลยไปนอนพินดูคลิปน้องดาไปอยู่ในบอกมีหลักการนะคะมีขั้นตอนมีกระบวนการคิดนะคะเด็ก ทำไมเด็กที่เรียนคณิตศาสตร์ได้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีลำดับปวดฟันเหรอ
ก็บ่ายสอง โหครูวันนี้ยกของเองทั้งวันเลยครับ อ๋อเพิ่น
เอาเหรอ โอ้ เดี๋ยวลืมนะว่ามีผู้บ่าวอยู่ในห้องนี้นะเนี่ย
ไหน
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เห็นหลักหมื่นเหมือนหลักสิบมากเลยใช่ไหมแบบว่าชิลมากแบบไม่ใส่ใจ
ใช่เดี๋ยวนี้เห็นหลักหมื่นนี่โอ๊ย
ข้าวแปะแป้งก็ไม่ลงไม่เนียนแบบ จม มากโกยตัวเองขึ้นมาแต่เช้า
ไหน
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เห็นหลักหมื่นเหมือนหลักสิบมากเลยใช่ไหมแบบว่าชิลมากแบบไม่ใส่ใจเท่าไหร่นะ1
ใช่เดี๋ยวนี้เห็นหลักหมื่นนี่โอ๊ย
บวก 1ทำไมได้2เขาต้องการให้เรารู้ที่มาที่ไปของทำไมได้2 3 บวก 2ทำไมได้5คุณครูน่ารักที่สุดเลย
แก FC พี่ผ่องไง
อ๋อไอ้ที่พี่ของเหรอ
เพราะว่าแกรู้จักพี่ผ่องมาก่อน
ไอ้อะคิดดูแม่จันยังบอกว่าคุณลุงเก่งเนาะนั่งอยู่ไม่ไปไหนเลยแม่จันก็คอยมาแบบสะออนแหงสะออนคุณลุงว่านั่งนั่ง นั่งไม่ไปไหนจาก
จริง
โอ้โหปังมากเลยเนาะไหลมาไงเขาไหลมาตามนี้นะ
เออ หลักหมื่นนี่คือแบบว่าชิวๆหลักหมื่นนี่โอ้ผมไม่อยากลุ้นลุ้นหลัก
รับช่วย
เอาอะไรกันเอาอะไรอ่ะ เอาอะไรเอาอะไรนะเอาอะไรอะไรนะเอาอะไรลาบอ่ะเอ้ยก็ไอ้เก่งอ่ะไอ้เก่งไอ้เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ <laughs> ครูฝนวันนี้ไอ้ตัดผมหล่อไหม
นี่มันแซ่บๆเขาจะได้อยากกินกับเรา
หมดหน้าหล่อไม่ได้เอาไป
อืม
นี่ไง
ทอด
ทำตัว ทำตาโตๆด้วย
นี่ ขำเมื่อวาน
แอด
เราเป็นแอดมินเธอเราก็ขำขำสนุกสนานมากเลยแอดมินยังไงเปิดเพลงเปิดเสียงไม่ได้แอดมินก็เป็นกึกเป็นใบ้นะ
มินเหนื่อยมาก ก็จะขึ้นรถหนูก็จะพูดเบา
พูดเบาๆก็เจ็บไหม
ๆมา
ถ้า เออพี่ปอยเป็นอะไรไอ้สมทรงพี่ปอยเป็นอะไร
หนูอยากได้
หนูอยากได้
เพราะว่าหนูเพื่อน
หนูอยากมีเพื่อนหนูอยากมี
หนูน้อยมากผล
หนูอยากได้
เพื่อนใช่ไหม
ไม้
หนูอยากได้เอ้ยหนูอยากได้ร้องเพลงอีกแล้ว
หนูอยากได้หนูอยากได้
ก๊อกก๊อกก๊อกนี่น้องน้อง
สวัสดีน้องนาง
น้องนางขายผ้าได้เยอะไหมวันนี้ น้องนางมีไหมล่ะได้นี้ต้องไปเปิดข้างในบ้านตัวเองหรือเปล่าไปตรงตั้งค่าที่มันมีลิมิตข้างล่างอ่ะ
ใช่ในคลิปเรียวอ่ะในคลิปที่ตัวเองลงอ่ะ
มันไม่กินไม่ได้เลยใส่ไข่ยังไงก็กินไม่ได้ต้องแบบใส่แค่นม มันคาวอ่ะกินไม่ได้ ไข่เราคืนคลังนะคะเราคืนคลังนะคะ ซึ่งหลายปีเคยหลายปีคืนไปประมาณ6-7 แสนเลยเด้อ